กรรมการบริหารบริษัทโตโยต้าจันทบุรี 1972 ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด ได้เดินทางมามอบรถประจำตำแหน่งให้กับนายวิชิต ชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะ เมื่อบ่ายวานนี้ที่จวนผู้ว่าจังหวัดจันทบุรี นายพอพันธ์ จันทศาสวัสดิ์และนายคริส จันทศาสวัสดิ์กรรมการบริหารบริษัทโตโยต้าจันทบุรี 1972 ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด ได้เดินทางมามอบรถประจำตำแหน่ง ให้กับนายวิชิต ชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เพื่อใช้ปฏิบัติหน้าที่ตลอดในการดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี โดยได้เลือกรถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์เครื่อง 3,163 แรงม้าสีดำ 4 ประตู ทะเบียนกไก่ 1855 จันทบุรี ซึ่งราคาอยู่ที่ 988,000 บาท ทางบริษัทโตโยต้าจันทบุรี ได้เล็งเห็นการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ซึ่งต้องใช้ยานพาหนะเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆในจังหวัดจันทบุรี ทั้งนี้สถานที่บางแห่งยังมีเส้นทางในการคมนาคมค่อนข้างทุรกันดารเพื่อที่จะได้ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ คล่องตัวในการปฏิบัติหน้าที่ จึงได้มอบรถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ให้ไว้ใช้ในครั้งนี้ เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวจันทบุรีให้มากที่สุด